คุณเคยสงสัยไหมว่ารัฐบาลใหม่ของนายอนุทินชาญวีรกูลจะรอดพ้นจากพายุการเมืองได้นานแค่ไหน มันอาจจะยุติบทบาทเร็วกว่าที่ทุกคนคาดคิด โดยเฉพาะก่อนครบกำหนด 4 เดือนเต็ม มาฟังมุมมองจาก เทพไท เสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชที่กำลังจุดประเด็นร้อนบนโซเชียลมีเดียกันเถอะ วันที่ 16 ตุลาคม 2568 นายเทพไทได้โพสต์คลิปวิดีโอ พร้อมข้อความบน Facebook โดยใช้หัวข้อสุดสะเตือนใจว่า รัฐบาลอนุทินอยู่ไม่ครบ 4 เดือน เขาวิเคราะห์สถานการณ์อย่างละเอียดยิบว่าการบริหารของรัฐบาลชุดนี้จะยืดเยื้อได้เต็มตามข้อตกลงความเข้าใจ โมก ที่เซ็นกับพรรคประชาชนหรือเปล่าโดยเฉพาะเมื่อนายอนุทินประกาศชัดเจนว่าจะยุบสภาในวันที่ 31 มกราคม 2569 แน่นอนแต่เอ๊ะลึกๆแล้วมีโอกาสสูงที่เหตุการณ์ไม่เป็นไปตามแผนอาจต้องยุบสภาเร็วกว่ากำหนดถ้ารัฐบาลเผลอพลาดท่ารัฐบาลของนายอนุทินจึงกำลังเร่งมือทุกทางเพื่อ หลีกเลี่ยง อุบัติเหตุทางการเมืองที่อาจทำให้ทุกอย่างพังทลายก่อนเวลา แต่ก่อนที่จะกดปุ่มยุบสภาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นรัฐบาลนี้ต้องเร่งเคลียร์ภารกิจสำคัญอย่างน้อย 3 ข้อให้จบก่อนนะครับมาดูกันทีละประการเพื่อให้เข้าใจง่ายๆสำหรับมือใหม่ในวงการการเมือง ข้อแรกการชักชวนและดึงตัวสสจากพรรคอื่นๆมาร่วมทีมพรรคภูมิใจไทยให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้โดยเฉพาะต้องแก้ปัญหาพื้นที่ทับซ้อนของสสเขตที่ย้ายมาสังกัดใหม่ให้เรียบร้อยเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งและเน้นดึงสสจากกลุ่มใหญ่ๆในระบบเขตมาด้วยเราจะเห็นข่าวการเปิดตัวสสอดีตสสหรือสมาชิกใหม่ที่เข้าร่วมพรรคภูมิใจไทยแทบทุกวันเลยล่ะครับพรรคนี้ตั้งเป้าอยากได้สสรวม 120 คนเพื่อเสริมความแข็งแกร่งเช่นเดียวกับที่พรรคอื่นๆเคยทำในอดีตเพื่อให้มีฐานเสียงที่มั่นคงมากขึ้น ข้อที่ 2การปรับโครงสร้างข้าราชการที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งโดยโยกย้ายตำแหน่งสำคัญให้ครบถ้วนตั้งแต่รัฐบาลชุดนี้เข้ามาบริหารในสัปดาห์แรกก็ย้ายข้าราชการชุดใหญ่ในกระทรวงการคลังไปแล้วสัปดาห์ต่อมาก็โยกย้ายข้าราชการกระทรวงมหาดไทยถึง 45 ตำแหน่งโดยอ้างเหตุผลว่าต้องการคืนความเป็นธรรมและความเหมาะสมแต่ในความเป็นจริงมันคือการจัดระเบียบอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดและข้าราชการในกระทรวงมหาดไทยซึ่งมีบทบาทหลักในการจัดการเลือกตั้งเช่นการลงทะเบียนผู้มีสิทธิ์หรือการดูแลสถานที่โหวตเพื่อให้ทุกอย่างเป็นกะ ลางและเอื้อต่อฝ่ายตัวเองมากขึ้น ข้อที่ 3 การเร่งผลักดันนโยบายประชานิยมแบบเร่งด่วนหรือระยะสั้นให้เห็นผลชัดเจน สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้คือโครงการคนละครึ่งที่จะเปิดลงทะเบียนปลายเดือนตุลาคมนี้และใช้ได้จนถึงสิ้นปีเพื่อช่วยเหลือค่าครองชีพของประชาชนนอกจากนี้ยังมีแผนลดค่าโดยสารหรือค่าพาหนะโดยสั่งการให้กระทรวงคมนาคมไปหาวิธีช่วยเหลือเช่นลดราคาตั๋วรถไฟหรือรถเมล์ซึ่งยังไม่นับรวมถึงนโยบายอื่นๆที่อาจตามมาถ้าทำให้ประชาชนรู้สึกพอใจได้รัฐบาลก็พร้อมตัดสินใจยุบสภาเพื่อไปหาเสียงใหม่ทันที และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่พลาดไปการยุบสภาไม่ว่าจะก่อนกำหนดหรือตรงตามวันที่ 31 มกราคม 2569 รัฐบาลต้องทำให้ 3 เรื่องนี้สำเร็จก่อนเป็นอย่างน้อยแต่ลองดูสัญญาณเตือนภัยจากเหตุการณ์ล่าสุดสิครับการลงมติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่รัฐสภาเห็นชอบร่างของพรรคภูมิใจไทยและพรรคประชาชนโดยได้การสนับสนุนจากสวกลุ่มสีน้ำเงินซึ่งดูเหมือนเป็นการแสดงน้ำใจให้พรรคประชาชนแต่สุดท้ายเมื่อต้องเลือกว่าร่างไหนจะเป็นหลักในการพิจารณาผลลงมติกลับพลิกผันพรรคประชาชนจับมือพรรคเพื่อไทยเอาชนะร่างของพรรคภูมิใจไทยไปแบบสูสี300 เสียงต่อ287 เสียงโดยเลือกใช้ร่างหลักของพรรคประชาชน นี่มันสัญญาณบอกชัดเลยว่ารัฐบาลเสียงข้างน้อยของนายอนุทินกำลังสั่นคลอนไม่มีอะไรรับประกันว่าจะอยู่รอดได้นานถ้าฝ่ายค้านหลักอย่างพรรคประชาชนและพรรคเพื่อไทยรวมพลังกันตรวจสอบแบบเอาจริงเอาจังและกดดันหนักๆรัฐบาลอาจต้องยุบสภาก่อนกำหนดจริงๆแต่ที่นี่แหละที่มันเริ่มถกเถียงกันรุนแรงคุณคิดว่ารัฐบาลนี้กำลังเล่นเกมการเมืองสกปรกด้วยการโยกย้ายข้าราชการเพื่อเอื้อเลือกตั้งหรือมันเป็นแค่การปรับโครงสร้างปกติและถ้าฝ่ายค้านกดันหนักจริงจะยุบสภาเร็วกว่ากำหนดไหมมาคุยกันในคอมเมนต์เลยครับว่าคุณเห็นด้วยหรือไอ มาและทำไม